หลายปันไดครับผมแม่นี่ครับ
ผมเปิดหกสิบสามครับผม
หกหมื่นสามพันบาท
ครับผม
หกหมื่นสามพันบาทเด้อครับ
เออครับผม
แม่สาวบ่ครับผม
สาวครับเขียวว่าท่านไหนครับ
สาวโอ้แม่สาวเขียวบ่ท่านได้ครับร้อยสี่สิบห้าบวกกันเนาะแม่นี่
ครับร้อยสี่ห้าบัวครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกแม่สาวบ่ท่านได้เขียวเด้อครับผม
ครับผมว่าท่านไหนเขียวครับนมซีครับผม
ว่า นมสีเต้าเด้อครับบ่ทกบ่ถอนเนาะ
บอครับรับประกันตัวนี้ครับบ่สุดบ่โจมบ่หลอกบ่ยอม
โอ้รับประกันในซูเนล เพิ่นรับประกันตำนี้เด้อครับผมงัวอยู่ไสครับผม
อยู่ว่าอยู่สมาร์ทครับ
อาจสามารถร้อยเอ็ดเนาะครับ
ครับเราเห็นห้องเนี่ย
บ้านใดครับผม
อยู่หนองขามครับ
อยู่บ้านหนองขามอาจสามารถเด้อพี่น้องบ้านงัวงามเด้อครับผมบ้านงัวงามครับ
ครับ
อันขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับผมห้อยบุญครับ
ห้อยหยังครับผม ห้อยบุญอำเภอ
ต่อรองเลยครับผม
อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับต่อรองได้เพิ่นว่าต่อรองได้เพิ่นรับประกันตำนี้ให้เลยครับตัวนี้
ครับ ทุกอย่างครับทุกอย่างครับ
ง่วงงามโค้งสร้างดีครับ
โครงสร้างดีครับ
เดี๋ยวผมไทยเครื่องไทยเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้อง
ครบเครื่องครับผม
โอ้เบิ่งครับเบิ่งเอา
เครื่องดำครับ
เครื่องดำครับ
เครื่องดำครับ เครื่องงอกงอกแค่นิดหน่อยคนหลาย
เออ <laughs> นี่นี่เอาเดี๋ยว เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งชัดๆเลยเด้อ
ครับครับ
เบิ่งชัดๆสูงร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกครับร้อยสี่สิบบวกละตัวนี้ครับผม อยากทายฟังหุ่นนะแม่
ครับน้ำใส่ไรครับ
<laughs> น้ำไตก็หลายเด้อพี่น้องเอาทายเบิ่งชัดๆเลยครับผม งัวบ่ทันได้เขียวเนาะ
ครับท่านเขียวครับเขียวพ่ท่านล้นครับ
เขียวบ่ทันล้นเด้อพี่น้องคุณเนาะผู้ใดอยากได้
ถามผู้ซื้อน้องมันสมเท่าไหร่แล้ววะท่าน
นี่ครับเอาโอ้งามงามงาม
เดี๋ยวนี้บ่เคยซื้องัว
เอาเบิ่งทางยางครับ เอาขอบคุณครับผมมันหมานครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นตลาดงัวเนาะครับ ตลาดวัวชมพูบุตร ขออนุญาตไทยนะพ่อมือนี้
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับใช่เลยครับ
เจ้าบ่าวครับผมแม่ลูกบ่ครับ
ห้าพันครับ แปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันบาทเด้อครับแม่ลูกหรือแม่เดียวครับ
แม่ลูกนั่นลูก
โอ้นั่นลูกครับเพิ่นขายโคมแปดหมื่นห้าพันแยกก็ได้เนาะ แปดหมื่นห้าพันลูกแม่บ่ครับลูกอีหยังครับนี่ ลูกหยังครับ โคมโตอยู่บ้านแต่ว่าเบิ้งพันธุกรรมเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเด้อพี่น้องโอ้เบิ้งโคมโตแปดหมื่นห้าพันบาทครับ ลูกแม่ ลูกแม่เด้อแปดหมื่นห้าพันบาทคุ้มครับ เจ็ดเดือนแล้วครับผมลูกมันนี่ ลูกได้แปดเดือนเด้อพี่น้องเบิ้งแปดหมื่นห้าพันบาทโอ้เบิ้งแม่มันผู้ใดถามหา โคมแม่ลูกงามๆนะครับแปดหมื่นห้าพันบาท โอ้ลูกที่เท่าใดล่ะครับพ่อ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเด้องัวอยู่ไสครับผม
อยู่บ้านเดียวกันก็สามารถครับ
อยู่บ้านขามใหญ่เนาะครับบ้านขามบ้านหนองขามเนาะบ้านหนองขามหรือบ้านขามใหญ่ก่อนน้อง
บ้านหนองขามครับ
บ้านหนองขามอาจสามารถเด้อครับขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อนะครับผม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
พอมีนะครับ
ครับครับมามาสรีครับ
พอมีเด้อครับพอมีเด้อครับมามาสระอีบ้านน้อง บ้าน หนองขาม บ้านหนองขาม
ครับ
อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมแม่ลูกโคมนี่ครับผมเอาเอา
ครับผม
เอาพี่น้องเขาเบิ่งเด้องัวครับผมงามงามงาม พอมีนี่งัวเพิ่นงามอีหลีจนผมได้ถามว่าย่ามใดก็งัวงามสุดหลอดเสียเดือนนี้ เอาครับงามแปดหมื่นห้าพันบาทคุณลูก
ครับลูกนอนแล้ววัน
นอนจึงคืนครับขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นี่ลูกมันพี่น้อง แดงบ่ครับอ๋อแดงจึงคืง ลูกแปดเดือนเด้อ แดงจึงคืงครับ ลูกแปดหมื่นแม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกได้บ่ครับ ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับแม่สูงนี่ความสูงครับนี่ลูกมันครับแปดเดือนครับผม ขอบคุณครับผม อ๋อเข้าไปเบิ่งต่อ จัดงามๆให้ครับมื้อนี้งามอีหลีงัวแต่ละตัวนี่ที่เด็ดเลยครับผม ที่เด็ดที่เด็ดมื้อนี้เอาไปเบิ่งโอ้